สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา หยามตุ้มปลาไหลนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ใส่ไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ วันนี้จะมาดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ นี่นะครับชมบรรยากาศกันนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศรอบรอบนะครับผม ที่นี่ไม่อายนะครับ ไม่อายนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีหมอกนะครับ วันนี้เมื่อวานหมอกลงเยอะมากนะครับ เจอกันนะครับ พอเพียงกินเพื่ออยู่นะครับผม ติดตามนะครับผม ใส่ไว้สี่ตุ่มนะครับ วันนี้ ดูหมายแรกนะครับ วันนี้ ติดตามนะครับ หมายแรกจะได้หรือเปล่า นี่นะครับ บรรยากาศข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวไปเมื่อวานนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เก็บเกี่ยวไปไม่หมดนะครับ นี่ครับยังเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับ ใครอยากจะชมคลิป ใส่ตุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมานะครับผม ไม่วันถ่ายไม่ทันไม่ทันนะครับ ผมทำบ้างรันไปอันหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเคครับ ไปดูหมายแรกครับผม นี่ครับ หมายแรกครับ ใส่ ในบึงนะครับ ข้างล่างมีน้ำนะครับ นี่ลอยได้นะครับ ดูกันเลยครับ หมายแรก อึ๊บอึ๊บ ครับหมายแรกครับผม ครับ ได้หรือเปล่าครับ หมายแรก ได้มาหนึ่งตัวครับผม ครับ หนึ่งตัวครับผมโอ้โหไม่พลาดครับผม ครับมาดูหมายที่สองนะครับ หมายที่สอง ใกล้ๆกันนี่ครับผม ได้หรือเปล่าครับ หมายที่สองพลาดนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูหมายที่สามกันต่อนะครับผม โอเคครับ หมายที่สามครับจุ๊บ ได้หรือเปล่าหมายที่สาม โอ้โหได้ครับอือหือหมายที่สามกี่ตัวครับ หมายที่สามครับ หมายที่สาม สามสี่ตัวครับผมอือหือโอเคครับหมายที่สามเดี๋ยวไปดูหมายที่สี่ต่อ นี่นะครับหมายที่สี่นะครับหมายสุดท้ายแล้วครับผม ลุ้นกันครับได้หรือเปล่า หมายที่สี่นะครับ โอ้ได้ครับได้ครับสี่ พลาดไปหมายเดียวนะครับหมายที่สองครับไม่ได้ครับ โอเคครับผม โอ้สองตัวครับ โอเคครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามแล้วนะครับกด subscribe ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม พอเพียงกินเพื่ออยู่นะครับช่องใหม่นะครับผมเพิ่งทำนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่นะครับ